พ่อบ่ ใส่อีกก็ได้ น้ำตาลบ่อึดดอก
แมน นี่คือการ วิธีทำไอ้ข้าวต้มนะครับ ต้มหยังคือต้มกาดมะพร้าวไว้เนาะใบมะพร้าว
ข้าวต้มผัด
บ่นี่แหม
ข้าวต้มผัดยอดมะพร้าว
ข้าว
ยอดมะพร้าวใบตองได้หมด
ใบตองใบมะพร้าว บ้านเฮาเอิ้นข้าวต้มเขมรแม่นบ่ นี่คือขั้นตอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการห่อนะครับผม เพราะสิ่งที่เอามาห่อก็คือใบตองแล้วใบอันข้าวเนาะข้าวอ่อน เบิ่งวิธีการห่อ นี่ใส่อิหยังใส่ขนม
ขนมมก
เทียน ขนมหมก โอ้อย่างเค็มนี้
แต่สร้างผีบ่บอกแล้วว่าเข้มบ่เข้มผีกินได้หมด
แต่ว่ามันถึงเหล็กหน่อยแล้วมันเค็มเลย
ทายข่อยแน่ที่ล่ะ ทายตอนตะแกงบ่
โอ้ย หน้าคือโจรแห้งเว้ย
นั่นทายแล้วข่อยแน่ลงขายเลย เออ อันนี้ขายครับไปสิ มีเงินซื้อเหล้าคุณก็
นี่ครับ
มีเงินซื้อเหล้า
นี่คือถนนในหมู่บ้านเขานะเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับพี่น้อง กับประมาณ โอ้ยตัวนี้บ่ขายบ่นี่
ขายมีเงินซื้อก็สาก
เอาบ่พี่น้องรถไถคันนี้เพิ่นสิขายอยู่ <laughs> 150,000บ่ <laughs> พอได้เงินซื้อเหล้ากิน150,000บ่ <laughs> เออ น้ำเสียงพี่น้องน้ำเสียงไปหาเฮือนไหนว่าจะห่อกระต้มแน่ครับ เป็นไหนแม่ใหญ่ห่อแล้วบ่กระต้มนั่น ห่อแล้วบ่กระต้ม
ค่ะ
ห่อแล้วละบัง
ห่อแล้วค่ะห่อแล้ว
ว้ายเอามาซิเบิ่งแซ่บบ่
ห่อแล้วค่ะห่อแล้ว เดี๋ยวจัดให้เด้อค่ะเด้อ
นี่ครับ
เดี๋ยวจัดให้นี่ข้าวบกใส่ข้าวสากอยู่เด้อค่ะข้าวบกใส่ข้าวสาก
มาบอกจะใส่ข้าวสากนะครับพี่น้อง
ข้าวบกใส่ข้าวสากเดี๋ยวเอาข้าวต้มให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาซิเบิ่งแซ่บบ่
จัดให้เออซิมอร่อยอร่อยเด้อค่ะเด้อ บนข้าวสากก็ พวกบก
นี่ครับข้าวต้มที่ห่อแล้วนะพี่น้องเป็นทรงนี้
ค่ะ ต้มห่อแล้วนี่ค่ะนี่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 
พี่น้องเคยกินบ่
เคยกินบ่ค่ะนี่
แฟนๆเคยกินบ่ก็เอิ้นข้าวต้ม
ค่ะเคยกินบ่ค่ะนี่นี่นี่
ใบบักพร้าวเนาะ
ใบมะพร้าวห่อบ้านเฮาเฮานี่แหละค่ะ
แม่น
ห่อกระต้มเลยห่อขนมหมก
หรือว่าเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งคือข้าวต้มเขมรบ่
เขมร
โอ้
ต้มเหม็นค่ะต้มเหม็นนี่แหละ
เขมรครับเขมรมันนะ
สุกแล้วค่ะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
แซ่บครับ
ขอบคุณก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเราไปแวะอีกบ้านหลังหนึ่งครับพี่น้อง ผลเพิ่นกำลังห่อครับ คักขนาดเลยบุญบ้านเฮาปีนี้คือว่าสนุกสนานเต็มที่ นะครับ
เขาอยากอายนะ อยากอายเด้น่ะ
เบิ่งวิธีการห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มแล้วค่ะ มันมีเหล้ามีเบียร์ดอก <laughs> หมดแล้ว
ข้าวต้มคือสีดำเลยค่ะคือหน้าแดง เนี่ย ผู้ห่อมีแต่วัยรุ่นโอน
ไม่เตะ ไม่เตะของแข็งโอ้ของแข็ง
<laughs>
ไม่เตะข้อแข็ง
เจ็บเบียร์เกิดลันคุณจอบกัน
งามพี่น้องกระตุก
งามงามงามนี่งามคนหอก็งาม
ที่ได้นี่ผู้ห่อสั่นล่ะ
<laughs> หนู แม่
พวกนี้ต้มแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
กำลังบ่
ต้มสุกหอกินติละซิมติละ
เพิ่นว่าให้ซีมเบิ่งเพิ่นว่า เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวต้มพี่น้อง
อยากกินของแข็งหวานนั่งเลย
เนี่ยก็สุกแล้ว ตัวนี้ก็แม่นบ่ได้หม้อนี่
เออ
โอ้ ห่อแจกพี่แจกน้องครับบุญประเพณีบ้านเฮาครับ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็เชิญนะครับเด้อมากินข้าวต้มนำกัน ครับแวะไปบ้านอีกหลังนึงครับ รู้สึกว่าที่ช่วงนี้ห่อ กันทุกหลังค่าเฮือนนะครับ เพราะมันเป็นบุญนะครับ พอได้ใส่ บาตรมื้ออื่นเช้า ที่เหลือก็แจกพี่แจกน้องเฮากิน นะครับบ้านหลังนึงครับ กำลังขมีขมันโอ้โหคัก ไป อ้าว
ท่านใน
บ้านหลังนี้บ่มีใบตองกล้วยเฮ้ยโอ้ยใบตองพร้าว
มีอยู่บ่ทันได้เฮ็ดเด้
ท่านในท่า
บ่ แซ่บบ่เนาะ
แซ่บอยู่ค่ะ
เบิ่งได้บ่เงินใจ
นี่ครับ โอ้โหมืออาชีพเลยเนี่ย
ดูหน้าคนปั้นหน่อยสิคะดูหน้าคนปั้นหน่อยสิ
มืออาชีพมืออาชีพ
มืออาชีพ
คะ
ดูหน้าดูหน้า
สวยมากสวยมาก
เนื้อ
สวยจังเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เมาข้าวต้มพี่น้องเมาข้าวต้มเลยนี่
บัตร
เมาข้าวต้ม
เมาตัวนี้เมาตัวแดงๆ
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยแต่เมื่อสุกบ่มีบ่นี่
ยัง
ว่าแต่ต้มยังอยู่
เราหากินตัวสุก
เอ อ นี่ครับผู้หนึ่งครับ ที่จริงเพิ่นก็เป็นคน บอกว่าเป็นเนาะว่าง่ายเป็นพิการ แต่เพิ่นก็มีใจในการห่อข้าวต้มนะครับ นี่ครับ แป้งเพิ่นเตรียมไว้เพิ่นสิห่อ ใบตอง แล้วก็ใบมะพร้าวเนาะ สิเตรียมห่อแล้วครับ เอาว่าเป็นพี่น้อง <laughs> แต่ก็สนใจ <laughs> กับบ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านเรางามนะครับพี่น้องมีดอกไม้ ปลูกเป็นหน้าบ้านสวย ครับ ว่า มันกำลังคอยครับพี่น้อง ห่อข้าวต้มห่อทุกหลังคาเรือนนะครับ บุญบ้านเฮา
เอา
ผู้ทุกคนห่อแจกพี่แจกน้องนะครับแจกไปไทยมาพอดี ของฝากของตอนนะครับข้าวต้ม ใบบักพร้าวหากินยากเลยพี่น้อง
เออ
ปีละเทื่อเท่านั้นได้นี่
ท่านได้สุกอยู่
ได้สุกกำลังห่อ
ท่านห่อนี่
ครับ
ตกยาว
เดี๋ยวสุก สิพามาพี่น้องมาหากินครับผม
เออ
นี่ก็เป็นทุ่งนาอ้อมบ้านเนาะครับเพราะว่าบ้านของผมเนี่ยเป็นบ้านทุ่งนะครับ ที่หน้าเขาอ้อมบ้านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผม
มายังไงคะเนี่ยนะคะ
มาเบิ่ง ห่อข้าวต้มใบบักพร้าว สวย
สวยบ่มัน
มาเบิ่งพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ย ห่อหลายๆเด้อ
ค่ะ
แซ่บๆนำ
มันบ่แซ่บก็กินตัวค่ะ
จ้า
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินทุกห่อให้กินแล้วเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
ยายมือไปตลาดอยู่บ่
ว่า
ไป
เอาปิ้งเอี้ยนมาในเด้อไม้นึง
พอจะได้พี่โตบ่เอาหรอกพี่
เอาปิ้งเอาเป็นโตบ่
เอาตัวหนึงก็ได้
เอาตัวนึงก็ได้เด้อซั่น
เอาปิ้งเอง ตัวซ้ำหนึงนี่นะบ่ใหญ่
ย่างมาอ้อมบ้านแล้วกำลังเห็นบ้านหลังนี้พี่น้องสีมันคือหมู่
โอ้
ขาวสะอาดสดใสคือสิส้มสีแซ่บอยู่ดอก มีถั่วดินมีอหย่างแน่น่ะ
โอ้ยแซ่บแล้วเนาะคนห่อก็งาม
ตัวเหลืองในง่าเนี่ย
ถั่วเหลือง
คนห่อก็งาม
เดี๋
เอาขายยายแหวว
ยวสุกสิมาซิมึง
มาซิมมาซิม
ครับพี่น้องบ้านนี่ก็ยังเป็นบ้าน เก่าแก่เนาะครับพี่น้อง เบิ่งต้นพร้าวนะครับ สูง ครับผม นี่ก็ต้นหมากนะครับ มีผู้ใดกล้าขึ้นนะครับพี่น้อง ต้นหมากสูงขนาดเลย นี่ก็มีบ้านหลังนึงนะครับตายายเราก็กำลังห่อนะครับ มีผู้ซอยผู้หนึ่งมาซอยห่อผู้เดียวบ่ไหวนั่งดนบ่ได้ปวดแอว
โอ้ยมาใส่แม่ในลูก
นี่ครับ
เดี๋ยวก็เลวดอกเดี๋ยวก็เลว
งามเลยผู้เฒ่าเราห่องามเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าผู้เฒ่าทีละ
คุณหนุ่มแม่
<laughs> โอ้ยตก
บอกแล้วว่าผู้เฒ่า คุณหนุ่มได้ห่อผู้เฒ่าผู้มัด
สวยงามมากๆเลยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับผู้มัดบ่จะงาม
บ่
มันขึ้นอยู่กับผู้ห่อ
ทั้งสอง
ห่อ
โอ้
ห่องามมัดงามก็งาม
ห่อเสมอก็เสมอ
บัดนี้ผู้จะไหนห่อแซ่บบัดนี้
ฮะคือจังได้ห่อเสพ
อยู่กับพัด
ก็
พัด
นี่ก็คือร้านตัดผมประจำหมู่บ้านเนาะครับ ตอนนี้สร้างกำลังจัดการนะครับทรงผมทรงใหม่นะครับมาแรงใบกระท่อม เป็นพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่งหน้าเพิ่นก่อน
น้อยยามาก รอกัน
โอ้ยหล่อคัก
ด้านหน้าหน่อยดี
ด้านหน้าหล่อกว่าด้านหลังเว้ย
เห็นหลังอยากเห็นหน้า เห็นหน้าก็อยากหงายหลังแล้ว
ครับ ผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ โปแสน ชาแนล นะครับผม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำแน่ครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับ ก็ได้เป็นกำลังใจให้โปแสน ชาแนล นะครับผม คลิปนี้คงสิพอส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม